แต่หัวใจ ลมหายใจขาดปุ๊บนี่จนกระทั่งถึงลงนรก นี่มีแต่ฟืนแต่ไฟเผาไหม้ไปตลอดแต่ลมหายใจขาดที่ลงนรกแล้วก็ไปแดนใหญ่ละทีแดนสมบูรณ์เต็มที่แล้ว ไปรวมที่นรกเอานรกนั่นเรา มีกรรมมากน้อยเพียงไร สัตว์แต่ละลายละลายนี่มีกรรมเป็นประจำไม่มีแบ่งสู้แบ่งรับให้กันได้นะใครจะมาแบ่งสรรปันส่วนออกไปเพื่อแบ่งเบากันไม่มี ความชั่วก็รับเต็มเหนียวความดีก็รับเต็มเหนียวเหมือนกันเพราะงั้นเราจึงถ้าคิดให้ดี ตัดสินกันเวลาลมหายใจขาด หมดทางที่จะทำดีทำชั่วพอลมหายใจขาดแล้วเราจะทำชั่วได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยตามความต้องการของคนชั่วช้าทำได้เต็มเหนียวลงนรกจมเลย ผู้ที่ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติตัวเพื่อความเป็นของดีเด็ดลงเต็มเม็ดเต็มเหนียวแล้ว มรรคผลนิพพานเต็มหัวใจไม่ต้องเกี่ยวข้องกับใครเราคนเดียวพอแล้วกับคุณงามความดีเต็มหัวใจเราก้าวพึ่งเลยเดียวจำให้ดีนะ <coughs> นี่แหละ <coughs> ที่เราจะพึ่งเป็นพึ่งตายจริงๆคือบุญคือกุศลเท่านั้นนะ นี่ต่างคนต่างก็ดีก็ดิ้นด้วยกันก็ถือว่าธาตุขันธ์เป็นสำคัญต้องมีการอยู่การกินการหลับการนอน การขับการถ่ายเยียวยาธาตุขันธ์ด้วยวัตถุสิ่งของเหล่านี้มีความจำเป็นด้วยกันแต่กิเลสมันเข้าไปแทรกเราไม่มองเห็นเท่านั้นเองทีนี้ออกจากนี้แล้วความโลภมันแทรกเขานะ มีแต่อยากได้อยากมีอยากดีอยากเด่นอยากแซงหน้าแซงหลังอยากอะไรเขาว่าตัวดิบตัวดีดิ้นนี่แหละทุกข์อยู่ตรงนี้นะ มีกิเลสแทรกเข้าไปตรงนั้นทุกข์เข้าไปตรงนั้นต้องให้มีธรรมแทรกเขาเสมอ แทรกเขาเสมอการอยู่การกินพอเป็นพอไปรู้ทุกคนความพอดีรู้ทุกคน นอนพอดีก็รู้นอนน้อยก็รู้นอนมากก็รู้ <coughs> กินน้อยก็รู้กินมากก็รู้เนี่ยอยู่กับเราทุกคน <coughs> เพราะฉะนั้นจึงให้รู้ความพอดีทางด้านวัตถุสิ่งของเงินทองมันทุกสิ่งทุกอย่างนี้เพื่อเกี่ยวกับโลกสงสารตั้งแต่ธาตุขันธ์เราออกไปมีมากน้อยเพียงใดพอเป็นไปแล้วยัง มีแบบพอเป็นไปแล้วก็เผื่อไว้ พอสมควรก่อนนี่ <coughs> ทางธาตุทางขันธ์เรา